ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวาด เกมกระดาษวอซีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่หายกันไปนานนะครับ และไม่ได้ลงคลิปก็ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนยังติดตามผมอยู่นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ งดการรีวิวเกมก่อนนะครับ เพราะว่า พี่เอาก้อนหิน ที่ใช้รีวิวเกมเนี่ยไปเลี้ยงปลานะครับ เลยไม่มีอะไรมารีวิว ก็ไปดูกันเลย Let's go เริ่มมาเราก็วาดแผนสนามก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็พับตามผมก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับ หนึ่งเซนก็ให้ขีดหนึ่งจุดนะครับ ให้ให้ได้ยี่สิบเอ็ดช่องนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำฝั่งตรงข้ามจากฝั่งเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้ทำเหมือน อันที่เมื่อกี้ทำนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำด้านข้างนะครับ หนึ่งเซนก็ให้ขีดหนึ่งจุดนะครับ ให้ได้ยี่สิบเอ็ดช่องนะครับ แล้วก็ไปทำฝั่งของฝั่งตรงข้ามนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาขีดเส้นตรง ตามจุดที่เมื่อกี้เราขีดแล้วนะครับ ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำด้านข้างของตารางนะครับ ตัวเลขที่เห็นนะครับ หน่วยก็เป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้ามีหลายหัวข้อก็คือหัวข้อหนึ่งเสร็จแล้วก็หัวข้อสองต่อข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาทำจุดเกิดกันเลย จุดเกิดนะครับให้ห่างจากมุมหนึ่งช่องนะครับ มุมมุมไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนหนึ่ง ให้เขียนหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ หนึ่งตัวเลขนั้นก็ให้ห่างกันสามช่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาตีตาราง เพื่อจะวาดแบบบ้านที่จะวาดลงในเกมนะครับ บ้านแรกที่เราจะวาดนะครับก็คือบ้านสองชั้นนั้นนะครับบ้านที่สองนะครับก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ อันที่สามนะครับก็คือเต็นท์นะครับ แล้วก็นี่นะครับจุดที่ซอมบี้จะอยู่แต่ละบ้านนะครับ ซอมบี้ก็จะอยู่เฉพาะชั้นล่างนะครับ ไม่มีการขึ้นชั้นบนได้นะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปวาดในแผนสนามเลยนะครับ โดยวาดประมาณ สิบสอง บ้านก็น่าจะพอแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาวาดของในเกมกันเลยนะครับ โซนแรกนะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับ โดยกว้าง แปด เซนติเมตรนะครับ ส่วนโซนที่สองนะครับก็จะกว้าง แปด เซนติเมตรนะครับ ข้างซ้ายก็จะเป็นโซนกระเป๋านะครับ เช่นกระเป๋าเวลถึงเวลสองนี่นะครับ ก็จะกว้าง เก้า เซนติเมตรนะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นสภาพชีวิตนะครับ เช่น ตายหรือดาว หรือเหลือกี่ครั้งถึงจะเกิดนะครับ แล้วก็จะกว้าง ห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับแบบบ้านของเกมนั้นๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็นเวลาของเกมนะครับ ก็มาดูรายละเอียดของเวลานิดหนึ่งนะครับ ความกว้างก็ตามรูปเลยนะครับ ส่วนหน่วยก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ การเขียนเวลาของเกมนะครับ ก็เขียนหนึ่งจากข้างขวาไปข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างขวาจากเลขหนึ่งไปนะครับ ก็คือเตรียมวงบีบแล้วก็เริ่มบีบไปนะครับ โซนล่างสุดนะครับ พื้นที่ก็ตามที่เหลือจากโซนด้านบนนะครับ โดยเราจะเริ่มมาดูฝั่งข้างซ้ายก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือแสดงจำนวนการฆ่าของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของชนิดที่มีจำนวนเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เช่นยากระสุนไอวอล แล้วก็ของแต่งปืนอื่นๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นการแสดงท่าทางนะครับ ว่าเมื่อเรายืนท่านี้แล้วเราจะอยู่ในกำแพงระดับไหนนะครับ ก็เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายก็จะเป็นแผ่นเก็บข้อมูลของที่เก็บในแต่ละบ้านนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาก็พับตามผมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาแบ่งช่องให้ เป็น สิบสอง ช่องนะครับ โดย ข้างบนก็แบ่งให้เป็น หก ช่อง ข้างล่างก็เป็น หก นะครับ โดยแต่ละช่องนะครับก็จะมีความกว้าง ห้า เซนติเมตรนะครับ ความยาวเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ประมาณหนึ่งครึ่ง เอ สี่ นะครับ แล้วก็ขีดเส้นตามผมเลยนะครับ ให้ขีดเป็นเส้นตรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาเขียนหมายเลขบ้านแต่ละบ้านเลยนะครับ โดยเริ่มจากหนึ่งไปนะครับ ให้ถึง บ้านสุดท้ายนะครับ เมื่อวาดหมายเลขบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็มาวาดของ ที่จะอยู่แต่ละบ้านเลยนะครับ โดย ของที่อยู่ชั้นล่างสุดให้เขียนเป็นดินสอนะครับ ส่วนของที่อยู่ชั้นสองให้เขียนเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ ลืมบอกไปนะครับ แผนที่เก็บข้อมูล ของแต่ละบ้านนะครับ ช่องแต่ละช่องให้เขียนหมายเลขกำกับ นะครับ เพื่อแสดงบ้านในเกมนะครับ การเขียนของใน แผ่นนี้นะครับ ให้เริ่มเขียนจากของที่ มีหนึ่งชิ้นนะครับ โดยเริ่มจากตัวเลขที่น้อยไปหามากนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเขียนของที่ มีหลายหลายอันนะครับ เช่นระเบิด ไอบอล ยากระสุน พวกนี้นะครับ เป็นอันดับต่อมาโดยเรียง เรียงจาก เลขน้อยไปหามากนะครับ ก็เขียนตามจำนวนที่เราอยากให้มีไว้ในบ้านแต่ละหลังนั้นเลยนะครับ เช่นอยากจะให้มีในบ้านนั้น ห้า แมกกาซีน หรือ ยา ห้า อันก็เขียนหมายเลขไว้เลยนะครับ โดย แต่ละช่องนั้นก็จะกว้าง หนึ่ง เซนนะครับ ถ้าเขียนไม่พอก็ต่อจาก ของที่เราเขียนเสร็จของบ้านนั้น ข้างหลังได้นะครับ การวาดเกมนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รอดูกันได้นะครับ